สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU ด้วยฮะสำหรับวันนี้ iHAVECPU X กับ Mercular นั่นเอง เครื่องนี้ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย ซี พี ยู ครับ นี่คือ Intel Core ไอ สาม ครับ สิบ หนึ่งร้อย เอฟ สี่ Core แปด Thread สี่จุดสาม กิกะเฮิรตซ์ Turbo Mainboard เป็นตัว ASUS Prime นะครับ เอช สี่หนึ่งศูนย์ เอ็ม เค RAM สองแถวตรงนี้ทั้งหมดความจุรวมทั้งหมด หกสิบสี่ กิก นี่คือ RAM สิบหก กิก Kingston Fury แปด กิก สองแถวเป็น สิบหก กิก Dual Channel การ์ดจอเป็น Zotac Gaming ครับ GeForce GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ RAM สี่ กิก จี ดี ดี อาร์ หก Power Supply เนี่ยจะเป็นตัว Aerocool Superb หกร้อย วัตต์ Storage ครับเป็น Gigabyte เอส เอส ดี ครับ Solid State Drive ขนาด สองร้อยสี่สิบ กิกจาก Gigabyte ตัวนี้ครับ เรามาดู ซี พี ยู Z กันครับ นี่คือ Intel Core ไอ สาม สิบ หนึ่งร้อย เอฟ clock พื้นฐานเนี่ย สามจุดหก กิกะเฮิรตซ์ Mainboard ASUS Prime เอช สี่หนึ่งศูนย์ เอ็ม เค RAM สิบหก กิกครับ Dual Channel Bus สองพันหกร้อยหกสิบหก เมกะเฮิรตซ์ ครับ เอส พี ดี ตรงนี้ก็คือ Kingston Chip Samsung ฮะ แล้วก็กราฟิกเป็น NVIDIA GeForce GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ ครับ จาก Zotac สี่ กิก จี ดี ดี อาร์ หก หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ครับสำหรับ Forza Horizon ห้า ครับ แล้วก็ปรับกราฟิกเป็น High ปรับสูงครับ ประมาณ เก้าสิบ กว่าเฟรมครับ หนึ่งหกห้าศูนย์ ทำงานเต็มที่ครับ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ แรมการ์ดจอกินเต็มครับ สามจุดเจ็ด เกือบเต็มดีกว่า อุณหภูมิการ์ดจอไม่สูงครับ ห้าสิบแปด อุณหภูมิ ซี พี ยู ห้าสิบสาม ฮะ แรมกิน สิบ กิก ถ้าจะเล่นเกมนะครับ ขั้นต่ำควรที่จะแรม สิบหก ได้ละนะครับ คือกัดฟันอีกนิดนึงครับ เอาแรม สิบหก ดีกว่า ดังนั้นนี่คือ Forza Horizon ห้า ปรับ High ไฟว์ เอ็ม ครับ Full เอช ดี ครับ แล้วก็ปรับทุกอย่างที่ High หกสิบเจ็ดสิบ เฟรมครับสำหรับ Familiar City ครับ หกสิบ เฟรมครับ อุ้ย Battlefield สองศูนย์สี่สอง ดูซิ Full เอช ดี ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ แล้วก็ปรับ Low นะครับ มันค่อนข้างที่จะกินสเปคพอสมควรเลยเฉพาะ ซี พี ยู เห็นไหมฮะ ซี พี ยู ไอ สามสิบ หนึ่งร้อย เอฟ เนี่ยล่อไป เก้าสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ frame rate อยู่ในจุดที่พอรับได้แบบรับได้แบบรับได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยประมาณ ห้าสิบ กว่าเฟรมฮะ มันก็เล่นได้โดยที่แบบไม่ได้แบบตะกิดตะขวางใจนักอะไรประมาณนั้นมากกว่านะครับ ต่อไป Far Cry หกครับ Full เอช ดี ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ ครับ แล้วก็ปรับกลางนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด เฟรมครับ ในจังหวะชุลมุนตรงนี้ เห็นไหมอุ้ยระเบิดหมดเลยนะครับ ประมาณนี้ฮะ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ อยู่ในช่วงนี้ นี่คือคร่าวๆจากเครื่องนี้นะครับ ฝากมาด้วยครับผม เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ สวัสดีครับ